ได้แก่ราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎและราศีพิจิกนะคะ เราจะมาเช็คว่าจะมีใครเข้ามาหาชาวธาตุน้ำคนใหม่ๆนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ การอ่านพลังงานครั้งนี้เป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ วันที่นะคะหรือเดือนวันที่เวลวันที่นะคะหรือเดือนนะคะ อยู่ที่ใต้ description ทุกคลิปแล้วที่เป็นแบบธาตุหรือราศีนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ใครที่จะเข้ามานะ ใครจะเข้ามาอยู่ในชีวิตนะ ชาวธาตุน้ำความรักความสัมพันธ์ที่เจอ รูปร่างหน้าตาอาชีพนะคะ เจอแบบไหนหรืออะไรแบบไหนขอให้ไพ่ได้บอกใบแรกตกมาเลย ว้าว The World นะคะ complete นะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เจอใครสักคน ว้าว โซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์ คนที่นะคะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ในการดำเนินชีวิต เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะนะคะเพิ่งเลิกกับใครบางคนไปอ่านะคะ อืม เป็นการยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์ที่เขาเคยเจอจบสิ้น complete อ่า จบสิ้นกับเหตุการณ์เดิมๆแบบ complete นะคะ มีพลังงานนะ ชาวธาตุน้ำมีพลังงานของชาวราศีกรกฎขึ้นมา อ่า นะคะ คนคนนี้ต่างชาติไหม ราชการก็ได้นะ ต่างชาติหรือรับราชการ หรือเขาหรือเธอคนนี้ ขออนุญาตอยากพูดว่าเขาอยากก็ได้นะ ตัดสินใจอยาก เขาว่าว่ามันจบสิ้น complete จากสิ่งเดิมสิ่งเก่าของเขาไป เขายอมแพ้เดินออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเลิกกันแล้วแบบหย่ากันด้วยนะคะ เป็นกิจจลักษณะนะ เป็นกิจจลักษณะแล้วนะคะ อืม มีพลังงานราศีกรกฎและก็ราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมาข้าราชการก็ได้นะคะ ทหารตำรวจหรือต่างชาตินะคะ เอ่อ อยากพูดว่าโซน เกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้เปล่านะคะ อืม นะ เกาหลีญี่ปุ่น คนนี้อาจจะมีอาชีพนะคะ ได้หลายอย่างนะ อาชีพเขานะคะ เออ ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบขับรถ เอ่อ โลจิสติก เดินทางบ่อยๆนะคะ ทำงานบัญชีเอกสารหรือทำงานเกี่ยวกับกฎหมายทนายความอะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือมีเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกรถยนต์อะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะคะ อาชีพมีเยอะนะนะ คนคนนี้ถ้าถามว่า น่าจะเป็นคนที่พูดจาแบบ เอ่อ ดูแบบอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติก เป็นคนที่เที่ยงธรรมยุติธรรมการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันจิตใจเขามีคุณธรรมนะคะ แล้วก็มีความอดทนนะ ในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรในอดีตที่ผ่านมา เป็นการที่เขาต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะ อืม มีความโรแมนติก มีความอบอุ่นในหัวใจนะคะ คนคนนี้นะ อืม แสดงว่ามีเป็นคนที่ชาญฉลาด แล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เช่น อ่า เวลาที่พบเจอกันอาจจะมีการไปเดทนะคะ ไปเดินทางท่องเที่ยวมีไลฟ์สไตล์นะคะ ที่เป็นแบบท้าทายออกไปนอกสถานที่ไปหาอะไรดื่มกิน วันวาเลนทงเลนไทน์อะไรเงี้ยถ้าคบไปนะคะ มีดอกไม้นะคะ โอ้ my god อืมนะคะชาวธาตุน้ำใครบางคนถ้าสองจิตสองใจกำลังจะคิดว่ามันจะมีความรักดีๆเข้ามาถึงฉันไหมความรักดีๆนี้มาแล้วนะคะสองถ้วยมาด้วยสองถ้วยมา confirm สองถ้วยมา confirm นะคะอาจจะเป็น energy ที่เขาจบกับคนเก่ามานานแล้วก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องหย่าร้างนะคะหมายถึงว่าเขาอาจจะมาตัดสินใจแต่งงานกับคุณแบบจดทะเบียนสมรสก็ได้นะเพราะหมออยากพูดในทำนองที่แบบว่าอืม เป็นการเจอกันอะ <coughs> เป็นการคุยทางโซเชียลออนไลน์เพราะมันมันมี The World มันเริ่มแรกเลย The World คือการ คือเหมือนแบบในเดือนเมษายนเนี่ยไม่แน่ใจว่าพวกคุณอาจจะเจอคนคนนี้มาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น energy ของแปดเหรียญคือความสัมพันธ์ที่มันพัฒนามาแล้วในลำดับหนึ่งนะใน step หนึ่งนะคะอยากจะอยากจะเน้นตรงนี้ก่อนเพราะเห็นแบบนี้นะคะเอ่อตอนแรกมันยังคิดว่าไม่จริงจังไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้มันเหมือนเขาหรือคุณก็ได้อาจจะรู้สึกเหมือนว่าอืมจะได้ไหมจะได้เจอเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมาเจอแล้วมันคลิกอะบางคนอาจจะโชคดีถึงขนาดแบบได้แต่งงานนะน่าจะแต่งงานที่เป็นแบบจดทะเบียนสมรสนะบางทีอาจจะมีการเดินทางหรือโยกย้ายหรือเขากำลังจะมามาเนี่ยมานะมาเพราะว่า Chariot มันหมายถึงว่าต่างชาติที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลที่มาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าโชคดีไปมากกว่านั้นคือ เอ่อหมายถึงว่าเจอกันตัดสินใจแต่งงานอะไรแบบนี้เลยนะคะอืมมันเป็นความสุขที่เหมือนแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะความสุขที่ย้อนกลับไปแปลว่าคนคนนี้ก็คือมีความ ชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีนิสัยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นน่ารักกุ๊กกิ๊กเหมือนเด็กอะเออมันมีความละมุนเออมีความละมุนมีความอบอุ่นอ่อนโยนหรือมีความโรแมนติกเหมือนภายนอกคนคนนี้น่าจะไม่ได้ตัวเล็กนะจากที่หมอรู้สึกจากไพ่นะ เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ดูเหมือนถ้าไม่น่าจะแบบไม่ได้อ้วนมากแต่บางคนก็สามารถเป็นคนที่ท้วมถึงอ้วนได้เลยนะคะเป็นคนที่ตัวใหญ่อะอะถ้าเป็นต่างชาติก็ตัวสูงใหญ่สูงใหญ่กว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณน่าจะดูเล็กกว่าเขาเยอะนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบอวบอ้วนท้วมๆนะคะอวบอ้วนหรืออาจจะไม่ได้อ้วนอะไรมากแต่ตัวสูงใหญ่ท้วมอะค่อนข้างท้วมเพราะมันเป็นไพ่ท้วมเลยนะคะที่ขึ้นมานะแต่ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็มีสิทธิ์ไปได้ว่าบางคนอาจจะเป็นแบบข้าราชการกึ่งหุ่น smart หรือผอมสูงได้นะคะถ้าต่างชาติน่าจะเป็นท้วมมากกว่าเพราะว่าจากที่ไพ่ The World คืออ้วนอะเออคือสายตาเรามองแล้วว่าเออคนนี้เจ้าเนื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มีความอบอุ่นอ่อนโยนมีความละมุนอะเออนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะมีอารมณ์ที่แบบว่าสดใสอ่ามีอารมณ์สดใสมีความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กนะคะมีอารมณ์ energy ขี้เล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นกึ่งข้าราชการถ้าเราเจอนะอ่ะถ้าเป็นข้าราชการนะคะมันจะแยกมันเหมือนธาตุน้ำมันจะมีเป็นสองพลังงาน energy นะคะ อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เขาก็มีความยุติธรรมหรือมีความเที่ยงธรรมนะคะ เหมือนเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ได้นะ หรืออาจจะคบกันไปในระยะยาวและสามารถ ตกลงปรงใจกันได้ในอนาคต เออ มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานหรือตัดสินใจนะ มันเหมือนการตัดสินใจบางคนที่คุยกันหรือคบกันมานานนะ มันจะมีสองกรณีนะคะ คือความสัมพันธ์คุณอะกับโซเชียลออนไลน์คนคนนี้ แปดเหรียญแล้วอะแปลว่ามันต้องพัฒนาแล้วในพลังงาน energy ที่จะมาเจอเดือนเมษายนเนี่ยมันมีสอง energy นะคะ เจอแล้วตัดสินใจนะแต่งงานนะ อืมนะก็ได้ด้วยนะคะ อืม แบบคบมาแล้วอะไม่รู้กี่เดือนอะไม่รู้กี่เดือนกี่ปีหรืออะไรก็แล้วแต่บังเอิญมามาเดือนนี้เขามาพอดีอ่าอย่างเงี้ยคาบเกี่ยวเดือนนี้กับเดือนหน้านิดหน่อยนะคะ อืม เพราะสองถ้วยมา Chariot มาการเดินทางแล้วก็ Justice คือการตัดสินใจคุณจะแต่งงานไหมหรือเขากับคุณกำลังจะตัดสินใจเพราะว่า The World มันขึ้นหมายถึงว่าแบบ มันไพ่แต่งงานอะไพ่ที่แบบ อืมสิ้นสุดการรอคอยและอืมนะคะ สิ้นสุดความโสดเออสิ้นสุดความโสดแล้วพบรักนะคะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอืมนะคะเป็น energy ของ ถ้าเจอกันครั้งแรกครั้งนี้นะถ้าเจอกันครั้งแรกครั้งนี้น่าจะแบบเขาก็ถูกใจคุณแล้วคุณก็ถูกใจเขานะเป็นความรู้สึกที่ถูกอกถูกใจความรักนะอืมถือว่าคนนี้น่าจะเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน อบอุ่นอ่อนโยนนะคะถ้าเป็น คือหมอจะไม่อยากจะเน้นรูปร่างมากเพราะรูปร่างบางทีมันแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเอาพลังงาน energy เขาอะแบบอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่เที่ยงธรรมยุติธรรมในหัวใจตัวเองนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบเราอะอืมน่าจะไม่ได้เอาเปรียบอืมไม่เอาเปรียบเรานะคะเหมือนแบบดูแล take care เช่นสมมุติว่าเขาจะไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองแบบฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ไม่ได้ถามเรานะคะเราต้องแบบว่าโอเคตกลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่อบอุ่นอืมนะคะน่าจะพูดประมาณนี้มากกว่าเวลาเราเจอเขาอะ ชาวธาตุน้ำเป็นเอ่อเป็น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 ชาวธาตุที่มีพลังงาน energy ที่คุณอะจะสัมผัสพลังงานของเขาได้อยู่แล้วแหละเออว่าคนเนี้ยมันประมาณไหนเวลาที่เราเจอหรืออยู่ด้วยอะนะคะเราจะรู้สึกเหมือนอบอุ่นเราปลอดภัยรู้สึกเหมือนเขา take care เราอะอืมเพราะ King ถือถ้วยหมายถึงว่าเขามีความรักที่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 เยอะแล้วมามอบให้เรามามอบให้เรามาเริ่มต้นอ่านะคะหกถ้วยก็ความรักอืมที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆมามอบให้บางคน ถ้าโชคดีมากๆมันเหมือนแบบ เอ่อมีการเดินทางหรือมีการ ยื่นเกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรืออะไรหรืออาจจะเป็นได้ของฝันของฝันอะไรที่เขาจะนำมาให้เราเพราะว่าหกถ้วยมันก็มีของฝันเห็นไหมคะสองถ้วยก็เห็นไหมมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมามอบให้เราอืมนะ คือคนโรแมนติกอะถ้ามาคงจะไม่มามือเปล่านะคะอืมนะคะแต่ ไม่แน่ใจแต่ละคนจะได้อะไรนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เอาลึกๆแบบ เอ่อ หน้าตารูปร่างนะ หญิงชายนะคะ เออ นะ ถ้าไพ่จะบอกนะ รูปร่างหน้าตาหรือ บุคลิกลักษณะนิสัยเรามาดูอีกอันนึงนะคะ เอาแบบรูปร่างหน้าตาหรือคนนี้ยังไงที่มีอะไรเด่นๆให้เรารู้ โอ้ย Judgment เลยอ่ะ อืม อ่า Judgment นะคะ แสดงว่า เอ่อ คือ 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 คือคนคนนี้นะ มันเหมือน Judgment นะ มันเหมือนแบบความรัก เขาเรียกว่ายังไงอะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เราจะรู้หรือเราไม่คาดคิดว่าเราจะได้เจอคนคนนี้ เออ แสดงว่าคนนี้คุณกำลังจะรู้สึกเหมือนว่าถ้าใครที่คุยมานานแล้วรู้สึกเหมือนกำลังจะถอดใจว่าเขาจะไม่มา แสดงว่าเขาจะต้องมา จะได้รับรู้คำตอบ เหมือนว่าจะหันหลังให้เราไปแล้ว แต่ไม่ได้หันหลังให้เรามาหาเรานะคะ อืม นะคะ โอ้ เป็นคนเซ็กซี่นะ ถ้าอ่า เป็นคุณผู้หญิงก่อน ถ้าเป็นคุณผู้หญิงน่าจะเป็นหุ่น smart ออกจะไม่ได้แนวแบบว่าสวยแบบ smart น่าจะไม่ได้สูงมากนะคะ ไม่ได้สูงมาก โอ้ มี Justice ถึงสองใบนะคะ Justice สองใบนะ อืม การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน เธอมีหัวใจที่ยุติธรรมนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ อืม ถือว่าเป็นผู้หญิงที่น่าจะออกแนวแบบรูปร่างเล็กมากกว่า เออ รูปร่างเล็ก ไม่ได้อ้วนนะคะ ไม่ได้สูงมากนะคะ สวยแบบน่ารักนะคะ สวยแบบน่ารักกระทัดรัดนะคะ อืม ถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่ากระทัดรัดนะ ไม่ได้เชิงว่าสูงโปร่งอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะ อันนี้คือผู้หญิงนะคะ อ่ะ แล้วขอดู energy ผู้ชาย Judgment คือบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนต้องเจอ อืม ต้องเจอ ต้องเจอนะ เราต้องเจอกัน อืม เป็นความที่เขารู้สึกเหมือนเหน็บหนาว ถ้าไม่มีเรา รู้สึกเหมือนอยากจะมีเราในชีวิตนะ คุณผู้ชายนะ อันนี้ไพ่ของคุณผู้ชายนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูผู้หญิง เอ้ย ไม่ใช่ ก็คือผู้หญิงของคุณผู้ชายแหละนะ คุณผู้ชายที่ดูคลิปนี้นะ ธาตุน้ำ อ่ะ ทีนี้เรามาดูให้ผู้หญิงบ้าง คุณผู้ชายของคุณเป็นอย่างไร อ๋อ มีพลังงานแรงดึงดูด Sex Appeal เลยอ่ะ อืม ผู้ชาย ขอดูหน้าตาผู้ชายหน่อยค่ะ เป็นยังไง อืม คุณผู้ชาย คุณผู้ชายหน้าตาหล่อไหม อืม อือหือ The Lover นะคะ คุณผู้ชายนะ อืม แสดงว่าคนเนี้ย อ่า เห็นไหมน่ะ มันก็ตรงกับที่แบบละมุนน่ะ The Lover นะ มีความรักอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติกนะคะ อืม แสดงว่าต้องเป็นคนหน้าตาดีแหละ น่าจะดูในชำนองละมุนมากกว่า คำว่าหน้าตาดีแต่ละคนอาจจะโฟกัสไม่เหมือนกันนะ หน้าตาดีของแต่ละคนใช่ไหม มีความละมุนอะ อบอุ่นอ่อนโยนอะ ดูแบบอยู่ด้วยแล้วแบบเย็นๆ อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ The Emperor มีพลังงานของความเข้มแข็งอยู่ในที แต่เขาจิตใจอ่อนโยน แสดงว่าตัวเขาต้องบึกนะคะ บึกในเชิง ถ้าเกิดว่าอายุนะ ไม่ได้ น่าจะไม่ได้แก่มากกว่าคุณ อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะ แต่บางคนนี่ดูในทำนองแบบแข็งแรงแบบ อืม ออกกำลังกาย เล่นกล้ามอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อืม ผู้ชายนะ อืม เดี๋ยวขอดูผู้ชายอีก สามใบหน้าตานะ Emperor เป็นผู้นำ เป็นเจ้าของกิจการอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ มีหรือคนที่มีแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม มีความเก่งในตัวเองนะคะ อืม เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ บางคนนำเข้าส่งออกรถยนต์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เออ ทำงาน ทำงานพวกอะไรที่เป็นแบบ น่าจะเกี่ยวกับพวกออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โอ้ ให้ผู้ชายไม่ออกเลยอ่ะ อืม อ่ะ ขอดูรูปร่างหน้าตาคุณผู้ชายหน่อยอ่ะ หรือว่าพูดไปหมดแล้ว อืม ผู้หญิงไม่ค่อยได้พูด ขอดูผู้ชายสิ อ่ะ เป็นไพ่ผู้หญิงออกมาอีกอ่ะ เดี๋ยวหมอขอดูรูปร่างหน้าตาผู้ชายหน่อย เพราะไพ่สำรับนี้มันจะเน้นรูปร่างหน้าตาได้ดีมาก <laughs> มีแต่ผู้หญิงนะ คือมันแบบว่าไพ่ผู้หญิงตกมาหมดเลยอ่ะ ผู้หญิงหมดเลยให้ตายเถอะ เออ ให้ผู้หญิงหมดเลยอะจ้ะ อ่า ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงหมดเลยจริง ให้ตายเถอะโรบิน เออ อะ เอาง่ายๆอ่ะนะคะ คนนี้นะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เออ หน้าตาดี โอ้ มีความเก่งนะคะ แล้วก็มีความอบอุ่นนะ มีความเป็นผู้นำ เอาง่ายๆ มันเหมือนว่าเขาตัดสินใจอะไรเนี่ย เขาตัดสินใจเองเฉียบขาดนะ แสดงว่าพร้อมที่จะเลือกเรานะคะ เป็นความรักนะ คุณผู้หญิงเขาก็จะให้คุณนะเลือกเขาแน่นอนแหละ ตัดสินใจนะคะ เอ่อ The World มันหมายถึงออนไลน์ การแต่งงาน การที่สิ้นสุด เอ่อ การคบหาดูใจแล้ว แต่งงาน มี Justice ขึ้นมา จดทะเบียนสมรสนะคะ Emperor เขาอยากให้คุณรักเขา แล้วก็เลือกเขา เออ จริงๆ ตัดสินใจ คุณผู้ชายก็เหมือนกันนะ แบบว่า ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะแบบว่าเคยห่วงพื้นที่ส่วนตัว เออ ตัวเอง เขาอยู่แบบเหน็บหนาว ผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มา แต่เขากับคุณก็ต้องได้เจอกันนะ ต้องได้มาเจอกัน อืม จริงๆเขาห่วงพื้นที่ส่วนตัวของเขานะ แต่เขาก็ตัดสินใจ <coughs> ตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะ คุณผู้ชายนะคะ ผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่เร่าร้อนเลยนะ <laughs> พอหมอเปิดมาอีกอันหนึ่งอะ เอออะ อืม เซ็กซี่เร่าร้อนนะคะ ผู้ชายมีความเป็นผู้นำนะคะ อันเนี้ยบอกเลยนะ The Lover เนี่ยมันเป็นความรัก เขาอยากให้คุณเลือกเขาอ่ะ อืม นะคะ เนี่ย เขาอยากให้คุณเลือกเขา อืม ถือว่าเป็น energy ที่ดีมากเลยนะ ไม่เหมือน เอ่อ อะไรนะ ธาตุอะไรนะเมื่อกี้ที่ทำไป อันนี้ธาตุน้ำ ธาตุดินนะ รู้สึกพลังงานที่มันเป็นรูปของผู้ชายอะออกเยอะกว่า อันนี้คือแบบผู้หญิงรูปร่างออกมาเยอะ หรือว่าไพ่ทาโร่ใบใหญ่เนี่ยเราบอกนิสัยอะไรของผู้ชายไปหมดแล้วนะคะ อืม ชอบท่องเที่ยวรักอิสระชอบทำอาหารหรือชอบทานอะไรอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีความโรแมนติกจะต้องซื้อของฝันของฝากอะไรให้ หรือมีดอกไม้อะไรนะในวันสำคัญนะคะ อืม นะคะ อันนี้นะบอกเลยนะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน สมมุติเราคบหาดูใจหรือแต่งงานเนี่ย น่าจะมีการจัดสรรแบ่งสมบัติอะไรแบบเป็นขั้นตอนที่มันเป็นแบบ เอ่อ กลัวเหมือนแบบเราจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมฉันนึกถึงผัวยายชมพู ชมพู่อ่ะ เออ ที่เมียฝรั่ง เออ ยายชมพู่อ่ะ ที่ ที่สามีเขาแบบ จะต้องทำพินัยกรรมสมบัติแบ่งไว้ เออ อันเนี้ยลูกเลี้ยง ลูกบุญธรรมเรียกเลี้ยงชมพู่ ยายชมพู่ แล้วก็ลูกเขาลูกติดอ่ะ เขาจะทำพินัยกรรมไว้เลยอะไรเงี้ย ทำไมฉันถึงไม่รู้อะ ทำไมถึงหมอไปนึกถึงยายชมพู่ก็ไม่รู้อะ เออ ผู้ชายอะนะ คือมันนึกขึ้นมาก็เลยพูดเลยก็เลยบอกนะ เออ มันอาจจะมีอะไรที่คล้ายกันหรือเปล่า ไม่ก็นะคะ อาจจะเป็นแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เซนส์ที่มันแวบเข้ามาแล้วหมอก็พูดออกไปนะคะ นะ ของคุณผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่จะเจอผู้ชายนะ โอเคนะ อืม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ ลืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่แม่มดวิชชี่ก่อน ใต้สำรับแค่ใบเดียว เดี๋ยวซิมันจะบอก วิชชี่จะบอกอะไร จะสับไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ดูซิใต้สำรับคือใบไหนอะ เดี๋ยวหมอขอดูใต้สำรับของวิชชี่แค่ใบเดียว เดี๋ยวจะดูโซดิแอกว่าราศีอะไรที่เกี่ยวเครื่อง อ่า จริงด้วย เขาบอกว่าชาวธาตุน้ำ ถึงเวลาที่แต่งตัวสวยแล้วเห็นไหม กาคาบสร้อยมาให้เห็นไหมคะ สร้อยเห็นไหมคะเนี่ย ของฝันนะ รีบแต่งตัวสวยไว้รอเลยนะคะ เลิกเศร้าเสียใจได้แล้ว จริงๆห้าถ้วยมันเป็นไพ่ของ มันเหมือนหมดหวังเสียใจ คิดถึงเรื่องราว เอ๊ะ ฉันจะได้สมหวังไหม อันนี้คือถึงเวลาที่เราจะต้องแบบแต่งตัวสวย แต่งตัวสวยรอ เออ นึกออกไหมคะ อ่ะ ของฝันเราต้องได้แน่เลย เพราะว่ากาคาบสร้อยมาให้เราขนาดนี้เราต้องได้ เออ เราต้องได้อะไรอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ ไม่สร้อยก็แหวน ไม่แหวนก็อย่างอื่นอ่ะ ต้องได้ของฝันที่จะได้นะคะ อืม นะคะ จะต้องได้ อ่า มีราศีอะไรบ้างจ๊ะ ธาตุน้ำ เดือนเมษายนนะ คนที่เข้ามา ขอราศีเขาเอาแบบตรงๆเลย อ่ะ ราศีอะไรของเขา ของเขาที่จะเข้ามานะ พลังงานอะไรอ่ะ บอกหน่อยสิ ขอสามใบ ทัวรัสพฤษภ วันเสาร์ อืม ฮ่า เห็นไหม คนนี้แลดู แลดูเหมือนเนี้ย เหมือน Emperor หุ่นนะคะ เออ บึกบึน แต่ถ้าเกิดอยู่ในเชิงอายุเริ่ม ถ้าเกิดว่าเขาทานเยอะหรืออะไร จริงๆเขาน่าจะเป็นคนหุ่นที่แบบบึกมากกว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยอ้วนก็คืออ้วนหรือท้วมหน่อยๆ ไม่ได้อ้วนอะไรเยอะนะคะ วีนัสดาวศุกร์ แสดงว่าเดิมทีต้องเป็นคนที่หน้าตาดี อ่า ผู้หญิงก็ต้องเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นแม่ม่านแม่เรือนไม่กระดกกระเดกนะคะ อืม ดูเรียบร้อยนะ เพราะดาววีนัสคือเสน่ห์หรือคำพูดของเขาจะพูดจาเย็นๆ ไม่กระโชกโคกฮากนะคะ น่าจะเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ อืม นะ อืม นะ ก็มีประมาณนี้วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ อืม น่าจะประมาณนี้นะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ